วันนี้จะมา เล่นเกมนี้กัน อะไรอ่ะ นี่มาอะไรกันเนี่ย เร็วโปเกมอนด้วย อืมสวยครับทุกคน สวยครับสวยครับทุกคน เออ อืม เคยเห็นเปล่า นี่เป่าไปเลย เป่าไปดี เป่าเป่าเป่า มันอะไร มันอะไร มันอะไรเนี่ย ป่าไม่โดนป่าไม่โดน ทำเป็นเผาไฟ เผาไฟ เผาไฟ โอ้ย ป่ามัว ป่ามัวมัว ป่ามัวมัวแล้วก็ไม่มี เผาเผาเผา ใครชอบเล่นเกม roblox เนี่ยคอมเมนต์มาได้คน โอ้สวยแล้วจะไม่ได้ ไม่ขอไปด้วยดิ ขอไปด้วยดิ ไม่นะไปไม่ได้แล้ว เผาเลยเผาเลย อะไรครับอะไรครับเผาเลย เผาเลยครับ oh no no แกจำไว้ เอออะไรเกมจบ ก็ตา อืม ผมจะทำอะไรให้ดู ทุกคนอาจจะไม่รู้ ถ้าใครรู้แล้วก็คอมเมนต์มาบอก หน่อย ตูมละสามบาท ไป โอ้ โอเคอย่าพึ่งเนาะอย่าพึ่งเนาะ พึ่งเนาะตุงตุง จุบจิบ เออ อันนี้ ปืน เฮ้ยมีคนใครเข้ามา เอานี่ไง อืมผมจริงจัง เนี่ยผมก็จะทำครั้งเดียวเลยก็คงใช้ได้ ไม่อะไรเลย มาแก้มือทุบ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  Oh no แฮโมทูดา เออ
波動拳波動拳
นุ่ม
波動拳
นุ่ม
波動拳
นุ่ม
波動拳拳波動拳
ตุ้ม
波動拳
จุบ จุบ นี่ ตูม เปลี่ยนอันหนึ่งเล็ก เรา ตุ่ม เออ ตัวไม่ค่อยร้อนแต่ร้อนนิดหน่อย ตูม ตูมตูม ตูม ตูมตูมตูม ตูมตูม ตูม จีจีปอง โอ้ย เดินไม่ได้ทำไม เดินไม่ได้ทำไมตกไอ้ใครยิง ใครยิง นี่คืออะไร อ้าว โดนซ้ำ เจ้าไม่โฟแต่ผมไม่เอา มาเลยมาเลยเออคือจะใส่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ มีเขาคนไหนเนี่ย ชิป ตุ่ม เออ เต้นไปสิ ปลาไผ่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  เอ็กซีมเอ็กซีม เอาใครไปไหน ใครไปไหนใครไปไหน อาเบอร์ เอาละครับทุกคนก็จบไปแล้ว กับการ โอ้ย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  นั่นกลับไป เอาละครับก็จบไปแล้ว กับการเล่นแบบนี้ถ้าใครเจ้าใครอยาก ให้ผมเล่นแบบไหนก็บอกได้นะครับผมไม่ว่า พิมพ์กันเข้ามาเลยครับ เมื่อคุณบอก ถ้าคุณบอกว่าให้ผมมาเล่นแบบนี้ก็บอกได้ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนี่